สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมนะครับฟิล์มเช่นเคยนะครับ วันนี้มาคุยกันในหัวข้อเรื่อง อ่า หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมฟังมาจากโค้ชโจอีกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมค่อนข้างจะชอบเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่าที่ฉันยังเรียนรู้ เพราะว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ อ่า เรื่องราวนี้เป็นยังไงกัน ก็คือเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะครับ ที่เขาใช้ชีวิตของเขาปกติ มีลูก มีครอบครัว ทำงาน โดยปกติแล้วอะคนเราอะ คุณจะ ถ้าเท่าที่สังเกตกันอะหกสิบเนี่ย แทบจะไม่หาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มแล้วถูกต้องไหมครับ อ่า โดยส่วนมากถ้าเราสังเกตกันนะ หกสิบเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีใครมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มละ รอให้ลูกหลานเลี้ยงอย่างเดียว ใช้ชีวิตหายใจไปวันๆดูข่าว นู่นนี่นั่น แล้วก็ กินข้าว แล้วก็นอนใช้ชีวิตกันแบบ ใช้ชีวิตแบบเหมือนไม่มีชีวิตอยู่อะครับ ความเป็นจริงแล้วถ้า กลับกันนะครับ ถ้าคนพวกนี้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนสำเร็จ เขาจะเรียนรู้กันตลอดเวลา ตลอดชีวิตที่เขายังมีลมหายใจอยู่ เรื่องนี้ผมฟังมาจากโค้ชโจ้นะครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขายังทำงานอยู่เนี่ยแหละ มีครอบครัวมีอะไรปกติ ทีเนี้ย ชายคนเนี้ยมีลูกมีหลานแล้วนะครับ แล้วเขาก็อายุเยอะมากแล้วฮะ แปดสิบเก้าสิบแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่ เพราะว่าตอนผมเขียนหัวข้อนี้มันก็ค่อนข้างที่จะนานแล้ว ผมฟังเรื่องนี้เป็นเดือนแล้วเหมือนกันหลายเดือนละ ผมก็เลยลืม <laughs> นะครับ คร่าวๆแต่ผมยังจำไกด์ไลน์ได้อยู่ คร่าวๆก็คือชายคนนี้อายุเก้าสิบแต่เขายังเรียนอิเล็กทรอนิกส์อยู่อะ ลูกหลานนี่บอกว่าพอได้แล้วพ่อพ่อจะมาเรียนอะไรแบบนี้พ่อ พ่อพ่อจะมาเรียนทำไมอะพ่ออายุเยอะขนาดนี้ไม่มีใครเขามานั่งเรียนแล้วเขานอนเขานั่งเฉยๆแล้ว สำหรับผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอก ที่เขายังต้องเรียนรู้มันเป็นเพราะว่าเขายังมีชีวิตอยู่ การเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเขาจะหยุดเรียนตอนอายุเท่าไหร่ก็ตามในชีวิต การเรียนรู้คือเมื่อเขาหมดลมหายใจ จากโลกใบนี้ไปแล้ว นั่นหมายถึงว่าเขาถึงจะหยุดเรียน รู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ นะครับ อ่า พอได้ฟังบทความเนี้ยผมรู้สึกแบบ โอ้มันเป็นอะไรที่แบบเรื่องจริงนะ คนสำเร็จทุกคนน่ะ คุณคิดว่าคนสำเร็จพอถึงจุดที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จ เขาจะต้องหยุดอะไรเรียนรู้อะไรเพิ่มเลยไหมครับ คำตอบคือไม่ครับ คุณจะต้องเรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆทำตลอดไป นั่นแหละคือคนสำเร็จ การเรียนรู้ไม่มีวันหมด ไม่มีทางที่คุณจะสามารถรู้ได้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ต่อเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้แล้ว วันหนึ่งคุณก็อาจจะลืมมันอีก เหมือนผมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า <laughs> ผมลืมเยอะมาก หลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมเช่นกันนะฮะ คือ เคยได้รับรู้ข้อมูลอะไรดีๆมา แต่ด้วยความที่ว่า มันก็ลืมไปอ่ะ แล้ววันหนึ่งพอกลับมาฟังอีกมัน Amazing กว่าเดิม มันมีความคิดที่ดีมากกว่าเดิม คุณรู้ไหมกว่าผมจะจุดประกาย Relax in Heart ขึ้นมาได้ แล้วมาทำอะไรแบบนี้ หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะทั้งเรื่องคำคมหรืออะไรต่างๆนานา มันมาจากการทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเยอะมาก ผมลืม ผมไม่รู้ ผมหาทางออกไม่เจอ ทั้งๆที่ผมก็ฟังเรื่องเดิมอะ แต่ไอเดียผมเกิดจากการฟังเรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ย พอพอฟังเรื่องเดิมซ้ำๆ แล้วก็ลงมือทำแบบเดิม พอทำแบบเดิมซ้ำๆ ก็เกิดไอเดียแบบใหม่ แล้วก็ทำมันวนไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วก็นำสิ่งใหม่กลับมาทำวนแบบเนี้ยเป็นลูปอยู่เรื่อยๆ ตลอดชีวิตผม ผมรู้ว่าผมต้องทำเรื่องเนี้ย เมื่อผมตัดสินใจทำเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดสร้างแรงบันดาลใจแล้ว ผมคนนี้ก็คงต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดไป ผมเชื่อว่ามันยังมีความรู้อีกมากมาย ที่ผมเอาลงมาโพสต์เนี่ย ผมคิดว่ามัน ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ ผมคิดว่า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง อ่ะ อ่า มันยังมีเรื่องราวอีกเยอะมากมายที่ผมยังแบบยังเข้าไม่ถึงหรืออะไรต่างๆนานา แต่มันสนุก ผมรู้สึกว่าผมสนุกแล้วผมยังมีเวลาอีกค่อนข้างที่จะเยอะที่จะศึกษามัน ผมก็จะศึกษามันไปเรื่อยๆ ผมต้องเรียนรู้มันตลอดไป ต่อให้วันหนึ่งผมประสบความสำเร็จแล้ว ผมก็คงยังต้องเรียนรู้มันต่อไปเรื่อยๆ นะครับผม เพราะมันคือชีวิตของเรานะ จงเรียนรู้หากว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ การเรียนรู้ของคุณไม่ได้จบ ต่อเมื่อคุณแค่สำเร็จในชีวิตหรืออะไรก็ตามแล้ว การเรียนรู้ของคุณมันคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต อาจารย์เฉลิมชัยยังเคยกล่าวเรื่องนี้ไว้เลย หากคุณถ้าอาจารย์เฉลิมชัยบอกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จเลยครับ ถ้าเขาแค่วาดรูปเก่ง คุณคิดว่าผมจะประสบความสำเร็จได้ เขาพูดแบบนี้เลยนะฮะ คุณคิดว่าผมจะประสบความสำเร็จได้เหรอ ถ้าผมแค่วาดรูปเก่ง แต่ผมไม่รับ ผมไม่เรียนรู้อะไรเลย ผมปิดกั้นการเรียนรู้ต่างๆ ผมวาดรูปอย่างเดียว วาดอย่างเดียว วาดอย่างเดียว ไม่หาอะไรใหม่ๆ เข้ามาใส่หัวผมเลย ผม คุณคิดว่าผมจะดังถึงขนาดนี้เป็นศิลปินระดับประเทศได้เหรอ ไม่มีทาง แล้วคนที่สำเร็จก็จริงครับ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็ยังอ่านหนังสือ เขาบอกเขาว่างเมื่อไหร่เขาก็อ่านหนังสือ อีลอน มัสก์ก็อ่านหนังสือ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จทำไมถึงต้องอ่านหนังสือ เพราะหนังสือคือ ความคิดอะไรบางอย่างที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะขุดเจอขุมทรัพย์เมื่อไหร่ ผมบอกเลยนะ keyword ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จนะฮะ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือฟัง content ฟังว่า ฟัง audio book หรือว่าอะไรก็ได้ อะไรก็ตามที่เป็นความรู้ใหม่ๆ คุณหาสามารถหาเติมเต็มชีวิตคุณได้ตลอด ต่อให้คุณจะลืมมันไป คุณฟังใหม่ คุณก็จะกลับมาจำได้อีก สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องลองเริ่มที่จะลงมือทำแล้วก็เริ่มจดครับ และอย่าหยุดการเรียนรู้ของคุณ จงเรียนรู้มันในทุกๆวันตลอดไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม